สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับท่านกำลังอยู่กับ การรีวิวสินค้านะครับทีวีนะครับกับช่อง Nic Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับมีสินค้าใหม่นะครับเพิ่งแกะเลยนะครับผมก็แกะเมื่อวานนะครับ แต่ว่ารีวิวไม่ทันนะครับก็เลยมารีวิวให้ดูวันนี้นะครับการรีวิวของผมอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นทางการมากมายนะครับ เน้น จุดหลักๆจุดขายนะครับไฮไลท์นะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับประมาณนี้แล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ที่จะให้ไลท์ดูให้จะไฮไลท์เด่นๆเลยหนึ่งนะครับในการใช้งานระบบภาพเสียงนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากดีไซน์ก่อนครับอันดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นรุ่นนะครับ เอาชื่อรุ่นก่อน OLED 48 C C1 นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น C1 นะครับผมรอบที่แล้วที่รีวิวไปจะเป็นรุ่น A1 นะครับ อันนี้จะเป็น C1 นะครับ C1 เนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่านะ ตอนนี้ก็คือถอดแบบออกมาจากตัว CX เลยนะครับ ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือหน้าจอ หน้าจอนี่ค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นตัว CX นะครับ หรือว่า C10 นะครับอ่ะด้านล่างนะครับ การพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็มีมาเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น ที่ยังมีอยู่ก็คือ สาAudio out ที่เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ Optical สายแลนนะครับ ตัวเคเบิลสัญญาณเคเบิลนะครับ HDMI นะครับ HDMI มีทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 มี 4 พอร์ต USB มี 3 พอร์ตนะครับ แต่รุ่นนี้พิเศษก็คือตัวHDMI ที่เป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 นะครับ เป็นระบบ 4K นะครับ รองรับภาพ 120 Hz นะครับ แล้วก็เพิ่ม eARC เข้ามาให้นะครับ ส่วนตัวพอร์ตที่ 4 เป็นสัญญาณ 4K เหมือนกัน รองรับ 120 Hz เหมือนกัน เท่ากับว่ารุ่นนี้เราจะได้ พอร์ต HDMI ที่เป็น120 Hz ทั้งหมด 4 พอร์ตนะครับ ระบบนะครับตัวนี้นะครับอ่ะอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับรีโมทที่มากับตัวเครื่องจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นรีโมทดีไซน์ใหม่ ซึ่งจับกระทัดรัดมากขึ้นนะครับกระชับมือมากขึ้นนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ ตั้งได้เหมือนรุ่นก่อนนะ นอนได้อย่างเดียวนะครับ ตั้งไม่ได้นะครับรีโมทหน้าตาจะเป็นแบบนี้มีลูกกลิ้งเหมือนเดิมนะครับลูกกลิ้งเนี่ยจะเหมือนจะเปลี่ยนไปไม่รู้ว่าอัปเกรดการใช้งานเพื่อให้ทนทานมากขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มีปุ่ม Disney Plus มา แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะ Disney Plus Google Assistant Amazon Alexa นะครับ อ่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใช้ถ่านเหมือนเดิมนะครับถ่านจะเป็นขนาด 2A นะครับ ปกติ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเรื่อง อุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องก่อนนะครับ ฐานค่อนข้างหนักนะฐานนะครับ แล้วก็ตัวฐานนี่จะเป็นโลหะนะครับ สีออกสีเทาดำ นะครับ สายนะครับ ถ้าเป็นรุ่น OLED ตัวนี้นะ สายเนี่ยมันจะมากับตัวเครื่องครับ ไม่สามารถไม่เหมือนรุ่นทีวีธรรมดานะ ที่จะต้องใช้ในการเสียบ นะครับ แล้วก็ ด้านในตัวถุงเนี่ย มันจะมีแผ่นตัวนี้มาให้ด้วยนะ ครับ เดี๋ยวนะถอดยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะ ตัวล็อก เอาไว้มาปิดตัว ขาตั้งนะครับ ใครที่ได้ไปแล้วเนี่ย อย่าลืมเอามาติดด้วยนะ ตัวนี้ อ๋อ เราติดขาล็อกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร งั้นใส่ไว้ อย่าลืมใส่ตัวนี้กันด้วยนะครับผม ปิดขานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่เก็บสายไฟ ตัวที่เก็บสายไฟตัวนี้นะครับ วิธีการเอาออกไม่ใช่ดันนะครับผม ใช้ยกขึ้น ยกขึ้นเฉยๆ นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีตัวเขี้ยว2อันนะครับ เข้าไปในจุด2จุดนี้นะครับ เอาสายไฟเข้าเสร็จปุ๊บ สายสัญญาณเข้าปุ๊บ เราก็สอดตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วกดลง แบบนี้ นะครับ เพื่อเป็นการเก็บสายไฟนะครับ หลายๆเอาอันนี้บอกเผื่อไว้เผื่อหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้เครื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ใส่ซับวูเฟอร์มาด้วยนะ เสียงค่อนข้างดีมาก ภาพในไลฟ์ที่ติอยู่แล้วว่าเป็น OLED ดำได้สนิทมากนะครับผม นะครับ ก็ฟังก์ชันนะครับที่มาตัวระบบนะครับเป็น Web OS 6.0 ซึ่งเปลี่ยน UI ใหม่ก็คือหน้าตาใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบสภาพอากาศเข้ามานะครับ คือการโชว์ เกี่ยวกับระบบ อินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ การเสนอแนะการค้นหานะครับYouTube นะครับรองรับ YouTube Netflix นะครับDisney Hotstar นะครับ Google Web Browser นะครับ Apple TV พวกแอปพลิเคชันที่เป็น iQIYI ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมโหลดเข้ามาใช้กันนะครับ ตัวนี้ เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้งานฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียรายเดือนหรือว่าเสีย ค่าบริการเหมือนกับตัว Netflix หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นนะครับ คือดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลย ดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคอ ละครซีรีส์นะครับการ์ตูนอะไรเงี้ยเข้ามาดูได้ วันนี้เน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าผมใช้เน็ตค่อนข้างล่มนะครับ วันนี้ตอนที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับนี่บอกเผื่อไว้นะครับ ปกตินะครับ หลังตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมบอกวิธีการใช้ นี่ก่อนนะครับ เวลาที่ลูกค้ากดเรากดแอป รูปบ้านขึ้นมานะครับ ตัว Live TV มันจะอยู่นี่นะ หลายคนจะหาไม่เจอนะครับ อันแรกนี่จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดนะแถวที่2นี่จะเป็น dashboard กับอุปกรณ์เคลื่อนที่ใช่ไหมนะครับ ตัวทีวีที่เป็นเสาอากาศมันจะอยู่นี่นะ อยู่ตรงนี้เลย นะครับ วิธีการเอาเข้าทีวีที่เป็นเสาอากาศให้เราคลิกที่นี่ หรือถ้าเราเสียบเกี่ยวกับพวกสายสัญญาณครับอยู่ทางด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใส่ ชิปนะครับ Alpha 7 เอ้ยไม่ใช่ Alpha 7 ครับตัวนี้เป็น Alpha 9 Gen 4 นะครับ AI Processor 4K นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น ThinQ AI นะครับ มี True Cinema Expert นะครับ ตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถดูภาพในมุมมองของ คนสร้างหนังได้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาล่าสุดเลยก็คือตัว Ultimate Gameplay ตัวนี้นะครับ ก็รองรับเกี่ยวกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ คอเกมไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้นะครับ สเปคด้านในนะครับที่เพิ่มเข้ามาระบบภาพจะมี NVIDIA นะครับ ตัวนี้กับตัว AMD นะครับ เอามาช่วยเสริมในการเล่นเกมให้มันดีขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็แจ็คหูฟัง 3.5 อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือเอาไว้เสียบหูฟังนะครับสำหรับคอเล่นเกมนั่นเองนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้ เพราะว่าบางทีการใช้หูฟังที่เป็นบลูทูธหรือว่า True Wireless เนี่ย เสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้อรรถรสหรือว่าความมันเท่ากับหูฟังที่เสียบสายนะครับ นะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้นะครับ ตัวนี้ก็คือ1เลยนะครับที่ผมชอบนะคือเสียงเนี่ยภาพเนี่ยผมเคยเห็นมาแล้วภาพเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ภาพสวยมาก แต่เสียงครับผมนะครับ เวลาที่เปิดเพลงฟังเสียงแล้ว หรือว่าไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอที่มีความ มิติของเสียงสูงเนี่ย เสียงเนี่ยเหมือนมันดังอยู่ข้างหูทั้งสองข้างเลยนะครับ จริงๆตัวเนี้ยลองมาฟังกันดูได้นะครับ ที่ไหนลูกค้าอยู่ใกล้ใกล้กับ สาขาไหนที่มีตัวนี้โชว์ครับ ลองไปฟังดูมันจะไม่เหมือนกับตัว A1 นะ เพราะว่า A1 นี่ เสียงจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเป็น C1 เนี่ยมันจะมีขาตั้งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ครับ มันสามารถยิงเสียงนะครับล้อมรอบตัวเราได้ครับ แล้วก็ ยิงเสียงให้มาอยู่ข้างหูได้เลยครับ เสียงถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็คือคอเล่นเกมเนี่ยทีวีตัวเดียวเลยนะครับพอนั่งทีวีเนี่ยเสียงล้อมรอบตัวเรานี่น่าจะสมจริงมากเวลาเล่นเกมนะครับเดี๋ยวลอง test สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้แล้วกัน ในคลิปไม่แน่ใจว่าจะได้ยินแบบผมไหมนะ แต่ลองมาฟังกันดูได้ ตัวนี้เราดูอยู่เป็นไซส์ 48 นิ้วนะครับ 48 นิ้ว
ไม่ค่อยมีคนเลยอะ
นี่ครับเดี๋ยวผมลองเร่ง โอ้เสียงถือว่าสุดยอดจริงนะครับ ก็ มีจำหน่ายตาม ตอนนี้นะจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างตัวแทนจำหน่ายนะครับทั่วไปนะครับโปรโมชั่นก็ มีอยู่ด้วยนะตอนนี้นะครับก็ C1 ตอนนี้มีโปรโมชั่นหมื่นลดพันนะครับจาก 49,000 ลด 4,000 ก็เหลือ 45,000 นะครับบัตรเครดิต 0% 10 เดือนนะครับส่งฟรีติดตั้งฟรีแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ไม่แนะนำให้รับกลับเองนะถ้าที่ไหนไม่ส่งฟรีให้ที่นั่นไปส่งให้นะครับผมนะเพราะจอเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากแล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยความน้ำหนัก ค่อนข้างที่จะหนักกว่า เอาง่ายๆนะหนักกว่า65 นิ้วที่เป็นรุ่นพวก 7,200 7,300 ด้วยนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็น65 นิ้ว UP 8000 นะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ